รายงานผลผลิตอ้อย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า โรงงานน้ำตาล ห้าสิบสี่ แห่ง ปริมาณอ้อยเข้าหีบ แจ้งปิดหีบอ้อยเพิ่มเติม สาม แห่ง ฝนตกหนักหลายพื้นที่ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคนเล่าข่าว ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวด้วยนะครับ มาดูรายงานการหีบอ้อยนะครับ และการผลิตน้ำตาลทรายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า เดี๋ยวเรามาดูตารางนะครับ สรุปรายงานการผลิตอ้อย และปริมาณอ้อยเข้าหีบนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า สำหรับวันที่รายงานนะครับ เป็นวันที่ หก เดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองครับ ช่วงวันที่นะครับ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่หนึ่งนะครับ และวันที่สอง เดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองครับ สำหรับอ้อยเข้าหีบประจำวันนะครับ จะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตัน และในส่วนของอ้อยเข้าหีบสะสมนะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าล้านนะครับ เก้าแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ตัน ในส่วนของความหวานเฉลี่ยนะครับ จะอยู่ที่ สิบสองจุดหกสอง ซี ซี เอส นั่นเองครับ และสัดส่วนอ้อยสดนะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับผลผลิตต่อตันอ้อยนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดจุดสองหนึ่ง กิโลกรัมน้ำตาลนะครับ สำหรับผลผลิตต่อตันอ้อยนะครับ ที่ สิบ ซี ซี เอส จะอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดเจ็ดหก กิโลกรัมน้ำตาลนะครับ สำหรับข้อมูลสรุปรายงานการผลิตนะครับ และปริมาณอ้อยเข้าหีบ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า นี้ ต้องขอบคุณข้อมูลจากทางโรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ ที่ได้นำข้อมูลตรงนี้มาเผยแพร่กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่าน ได้รับทราบโดยทั่วกัน สำหรับการหีบอ้อยที่ผ่านมาแล้วนะครับ แปดสิบหก วัน มีปริมาณอ้อยทั่วทั้งประเทศรวมแล้วประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านตันอ้อยนะครับ มีโรงงานน้ำตาลนะครับ ได้แจ้งปิดหีบอ้อยเพิ่มเติมมาแล้วอีก สาม แห่ง หนึ่งนะครับ โรงงานน้ำตาลรีไฟน์ชัยมงคลอู่ทอง และ สอง นะครับ โรงงานเอ็นท่าหลวง สาม นะครับ โรงงานวังขนายมหาสารคามนั่นเองครับ สำหรับข่าวสารจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ โดยได้คาดการณ์ว่าฝนจะตกหนักในหลายพื้นที่แหล่งอ้อย โดยตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ หก มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ จะมีฝนตกบางที่ในเขตทางภาคอีสานนะครับ และบางส่วนในภาคกลาง และในวันจันทร์ที่ เจ็ด มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จะมีฝนตกกระจายทั่วทุกแหล่งอ้อย และคาดการณ์ว่านะครับจะมีอุปสรรคในเรื่องของการเก็บเกี่ยว ทั้งรถตัดอ้อยนะครับ และคนงานที่ตัดอ้อย และรถคีบอ้อยนะครับ และทางรถบรรทุกด้วยเช่นกันครับ สำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ที่ใช้แรงงานตัดอ้อยไฟไหม้ ต้องหยุดเผาอ้อยนะครับ เพื่อลดความเสี่ยง และความเสียหายที่อ้อยไฟไหม้นะครับ จะเผาและยืนค้างไร่ หากต้องตัดอ้อยนะครับ และกองรอต้องเร่งนะครับ คีบอ้อยอย่างเร่งด่วน ก่อนที่อ้อยนะครับจะตกค้างในไร่นั่นเองครับ คาดว่านะครับพื้นที่หลายแห่งรถบรรทุกอ้อย จะไม่สามารถลงทำงานได้หลายวันด้วยนะครับ สำหรับอ้อยที่ปลูกใหม่นะครับในต้นฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า อายุอ้อยประมาณ แปดถึงสิบ เดือนนะครับ หากลงตัดอ้อยไม่ได้นะครับ โดยอ้อยมีความสมบูรณ์ไม่เหี่ยวแห้ง เนื่องจากได้รับน้ำฝนอย่างสม่ำเสมอนะครับ และดินที่มีความชื้นสูงนะครับ ขอแนะนำนะครับให้เก็บอ้อยไว้ขยายเป็นพันธุ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก อย่าเพิ่งเร่งตัดอ้อยเข้าหีบนะครับ และอย่าทอยอ้อยนะครับออกจากไร่ เพราะตออ้อยนะครับจะได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ